คุณผู้ชมคะจังหวัดกำแพงเพชรถือว่าเป็นจังหวัดที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ไม่น้อยเลยค่ะสปสช.ได้เปิดเวทีรับฟังประเด็นปัญหาเพื่อนำกลุ่มชาติพันธุ์ให้เข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพนะคะไปติดตามจากรายงานค่ะ
หกชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรมีทั้งม้งลาหูลีซอเมียนลัวและปกากยอเข้าประชุมรับฟังความคิดเห็นในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่สปสช.เขตสามนครสวรรค์จัดขึ้นถือเป็นเวทีแรกของการรับฟังความคิดเห็นประจำปีหกห้าที่เน้นให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางหลายปัญหาถูกหยิบยกมาทั้งการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกันการขาดความรู้ในเรื่องไอทีส่งผลไม่รู้สิทธิประโยชน์ในระบบบัตรทอง ความจำเป็นเร่งด่วนคือการเพิ่มความเข้าใจเรื่องการฉีดวัคซีนที่มีความเชื่อของชนเผ่าเดิมๆบวกแนวคิดที่ว่าคนแก่อยู่แต่บ้านไม่น่าติดเชื้อ
ถ้าเขาได้รับทราบในสิ่งที่จะพึงมีพึงได้ ก็จะทำให้การรักษาและก็สุขภาพเขาได้ดีขึ้น ความเข้าใจของพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยยังมีความ ไม่ค่อยเข้าใจ เขาจะมีความคิดว่าการที่เขาอยู่บ้านเฉยๆแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดวัคซีน แต่หารู้ไหมว่าเมื่อเขาอยู่บ้านเฉยๆแล้ว ลูกหลาน ซึ่งเป็นเด็กๆเนี่ยก็จะเข้ามาหาเขา
ในทางตรงข้ามมีตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ทำหน้าที่สร้างการมีส่วนร่วมเสริมความเข้าใจให้กับพี่น้องชนเผ่าลดภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วงที่พบคลัสเตอร์งานศพต้องทำระบบ ซี ไอ อย่างเข้มข้น
เขาก็มามากันหลากหลายที่ แล้วก็คือมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ตรวจ เอ ที เค คราวนี้ก็เลยกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ครับ
มีกี่คนคะตอนนั้นแล้วเข้า ซี ไอ กี่คน
ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนครับ ตรวจ เอ ที เค จะสุ่มคือในรัศมีของบ้านใกล้เคียงกับบ้านที่เป็นคลัสเตอร์ครับ
ปัญหาใหญ่ของกลุ่มชาติพันธุ์ยังคงอยู่ที่การขาดบัตรประชาชนแม้มีบัตรสีขาวที่รอการพิสูจน์สถานะแต่ก็ไม่สามารถทดแทนสิทธิหลักประกันสุขภาพได้ครบถ้วน
ไม่ได้สิทธิ์บัตรทองก็แปลว่าขาดโอกาสในการดูแลสุขภาพในหลายเรื่องนะครับ อันนี้เป็นปัญหาร่วมกันของทั้งประเทศที่จะต้องร่วมมือกับทั้งฝ่ายปกครองนะครับสปสชนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นที่จะต้องช่วยกันสำรวจ แล้วก็แก้ปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันครับ เรายังมีสิทธิ์อีกหลายสิทธิ์นะครับที่ที่จำเป็นนะครับจะต้อง เริ่มต้นด้วยการเป็นคนไทยมีเลข สิบสาม หลัก
การได้รับฟังความเห็นจากกลุ่มชาติพันธุ์ในครั้งนี้ สปสช.จะนำปัญหาเข้าสู่กระบวนการแก้ไขอย่างเป็นระบบเพิ่มการเข้าถึงสิทธิบัตรทองเน้นการมีส่วนร่วมและสร้างความเป็นเจ้าของระบบหลักประกันสุขภาพที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน